เรื่องของดวง โชคชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก แต่ไม่ถึงขั้นที่ทำให้ขนหน้าแข้งร่วงแน่นอน เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานโดยรวมถือว่าคล่องตัวดี แต่จะมีปัญหาบ้างประปราย เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว เกิดอาการน้อยอกน้อยใจกับคนรักเป็นช่วงๆ คนโสดอย่าเพิ่งใจร้อน เพราะมีเกณฑ์จะเจอรักไม่จริงในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสมีรายได้เพิ่มจากการทำอาชีพเสริม แต่ก็มีรายได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เรื่องของการงาน กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในไม่ช้า ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคนและคนรอบข้าง เรื่องของความรัก ความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์มาถึงขั้นที่คุณและคนรักของคุณ มองกันและเหมือนจะเป็นเพื่อนกันไปแล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้คุยกันกับใครบางคนแบบเงียบๆ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้ลาภมาหลายช่องทาง หากช่วงนี้ทำอาชีพเสริม ก็จะมีโอกาสมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงาน หากมีปัญหาก็ขอให้อดทนอีกนิด เพราะชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีอุปสรรคปัญหาที่พัดเข้ามาในชีวิต จะทำให้คุณและคนรักเห็นใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดหากรักใครก็ต้องใจเย็นๆ ต้องเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนถึงจะสมหวัง สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินเริ่มมีการวางแผนการทำอาชีพเสริมใหม่ๆ เพื่อสร้างลู่ทางในการทำมาหากินในอนาคต เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่จะเหน็ดเหนื่อย เพราะนอกจากงานที่เยอะมากและหนักแล้ว ก็ยังต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมงาน กับคนหมู่มากอีกด้วย เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง แต่ก็สามารถสะสางปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ส่วนคนโสดกำลังจะพบรักที่คุณกำลังตามหา สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้อย่าเพิ่งเสี่ยงดวง เพราะดวงยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย เรื่องของการงาน แม้ว่าคนอื่นจะมองว่างานของคุณดีแล้ว แต่จริงๆ คุณกลับอึดอัดใจในบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่มีใครที่จะมาแยกคุณออกจากคนรักได้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับเพื่อนใกล้ตัว หรือเพื่อนจะเป็นผู้นำพาความรักมาให้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะมีรายได้หลายช่องทาง ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่จะเบื่อหน่ายจากการทำงาน แต่ก็ต้องอดทนทำต่อไปเพื่ออนาคต เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะพัฒนาตามเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ คนโสดก็จะมีเกณฑ์ได้พบคนดีโปรไฟล์เลิศที่หาไม่ได้ง่ายๆ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน หากขยันและเก็บเงินอย่างจริงจัง ก็จะมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ในวันข้างหน้า เรื่องของการงาน ช่วงนี้ต้องเหน็ดเหนื่อย แม้ว่าคุณจะทำงานร่วมกับคนหมู่มาก มีลูกน้องบริวาร สุดท้ายก็ต้องเหนื่อย เพราะต้องลงมือทำด้วยตนเองอยู่ดี เรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยบอกรัก แต่จริงๆลึกๆในใจแล้วคุณรักกันมาก ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะยังไม่มีเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่ในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ